อันนี้ก็เป็นบันไดจักรยานอันใหม่นะครับ ที่สั่งมาจาก Lazada โดยรวมๆก็ค่อนข้างพอใจกับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ สีขาวดำตัดกันนะครับ แล้วก็ เป็นโลหะทั้งชิ้นเลย พื้นที่ในการเหยียบบันไดค่อน ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีหมุดเล็กๆสำหรับการยึดกับ รองเท้าในการถีบนะครับ ตัวสินค้าอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยแต่ว่าไม่ซีเรียสนะครับ เพราะเราใช้ใช้ไปเราก็จะมีไปพิงไป อะไรกับมัน ซึ่งจะต้องเกิดเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ได้มาในราคาไม่แพงนะครับ รวมค่าส่งแล้วประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใน Lazada นะครับ ลองไปหาดูนะครับ อันนี้ใช้ดี ใช้ดีจนต้องมาแนะนำเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาจักรยาน ไปให้น้องเซฟเปลี่ยนบันไดจักรยานนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเข้าใจว่าการหมุนการใส่สลักเกลียวมันยังไงกันแน่ เดี๋ยว ติดตามดูครับผม
อันนี้ เทียบกับของใหม่ของเก่า ใหญ่กว่าเดิมเยอะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมุนฝั่งไหน ขอดูเกลียวกันเพราะว่าเกลียวมันจะเหมือนกันหมุนฝั่งซ้าย
ดูแล้วรู้ด้วยเหรอวะดูไม่รู้ อ่ะไปเป็นช่างได้
อืมเรียบร้อยออก
ช่างเซ
แต่เหยียบง่ายกว่าหน่อยพี่อันใหญ่
เออ
อุ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่ซี ปึ๊บปุ๊บ นี่เห็นที่พี่ส่งมาในกลุ่มอ่ะ
ล่าสุดแต่พี่ยังไม่ได้เข้าเห็นแล้วแต่ผมยังไม่ได้เข้าอ่านเลย
เดี๋ยวจะส่งวิดีโอไปดูทีเดียวก็ได้แต่แม่งสองชั่วโมง
อืม
เอ้ย
โอเคพี่เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่ะ
เช็คยังฝืดอยู่เลยฝืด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 